ครับทีนี้ในระหว่างวันเนี่ย แสงแม้แต่ตอนกลางวันเนี่ย มันก็จะเป็น daylight เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นตอนกลางวันแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ย มันจะไม่ใช่ daylight แล้วนะครับถึงแม้จะเป็นดวงอาทิตย์เหมือนกันเนี่ยช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยอุณหภูมิสีของแสงมันจะต่ำกว่าตอนกลางวันนะครับสังเกตได้ง่ายๆว่าพระอาทิตย์ตอนขึ้นหรือตอนใกล้ตกเนี่ย สีของดวงอาทิตย์เป็นยังไงครับมันออกสีส้มๆเหลืองๆแดงๆใช่ไหมครับนั่นแหละครับคืออุณหภูมิสีของแสงมันต่ำลงนะครับ มันจะออกสีส้มหรือสีเหลืองนะฮะเพราะในระหว่างวันเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องของสีในระหว่างวันที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของสีอุณหภูมิสีของแสงในระหว่างวันแล้วเนี่ยเราต้องระวังเรื่องของทิศทางของแสง ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กลางแดดมากเลยเนี่ยแดดแรงมากถูกไหมครับ แสงมาตอนเที่ยงตอนบ่ายๆเนี่ยแสงมันจะลงมาจากด้านบนก็จะเกิดเงาใต้ตาใต้จมูกใต้คาง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังเห็นไหมครับเนี่ยแดดแรงมากนะฮะ ก็ไม่เหมาะกับถ่ายภาพบุคคลนะครับแดดแบบนี้เนี่ยถ่ายมาจะเป็นหมีแพนด้าครับ แต่แดดแบบนี้เนี่ยเหมาะกับถ่ายภาพวิวมากกว่า นะก็คือ เนี่ยต้นไม้ใบไม้เนี่ยรวมทั้งเจ้าวิลลี่ด้วยเนี่ยมันจะ สีสันอะไรพวกนี้จะเห็นชัดเจนนะฮะ detail รายละเอียดจะค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นแดดแดดแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับถ่ายวิวนะครับ นี่คือช่วงบ่ายๆกลางวันนะครับแต่ถ้าถ่ายคน ถ่าย วัตถุอะไรก็ตามซึ่งต้องการแสงด้านข้าง นะครับหรือถ่ายคนเนี่ยเขาจะนิยมถ่ายช่วงเช้านะครับช่วงเช้าๆมาจนถึงประมาณสิบโมง นะครับพอเลยสิบโมงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมถ่ายแล้วเพราะมันจะ มาจากด้านบนมันแดดจะแรงเกินไปด้วยนะครับ ส่วนช่วงเย็นก็จะเหมาะกับถ่าย portrait เหมือนกันถ่ายภาพบุคคลนะก็อาจจะบ่ายสามบ่ายสี่ตรงนั้นก็ถ่ายได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของทิศทางด้วยนะครับเพราะแสง พระอาทิตย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนใช่ไหมฮะช่วงเช้าแสงจะมาจากด้านข้างเนี่ยเราอาจจะถ่ายเป็นแสงหน้าก็ได้แสงข้างก็ได้ นะครับหรือถ่ายย้อนแสงก็ยังได้นะครับมันจะได้หมดนะ เพราะว่าแสงมันมาจากจากแนวแนวนอนนอนมาอย่างนี้นะครับแต่ถ้าถ่ายกลางวันเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้จะย้อนแสงก็ไม่ได้จะตามแสงบางทีก็ไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่เหนือหัวเรานะครับเพราะนั้นอันนี้ระหว่างวันเนี่ยก็จะมีมีผลกับการถ่ายภาพของคุณด้วยต้องต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณจะถ่าย คน ก็ต้องนัดนางแบบเช้าหน่อยหรือไม่ก็เย็นไปเลยไม่ใช่นัดมาตอนเที่ยงนะถ่ายไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะมีผลกับการถ่ายภาพของคุณด้วย